สนับสนุนโดยโครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อบุคลากรภาครัฐด้วยอัตราดอกเบี้ย 0% ยาวนาน 6 เดือน World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
บางทีการทำเกมออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมที่ตอบสนองว่าเกมนี้ขายได้ดีโดยที่คนทำเกมเองรู้สึกว่ามันแย่มาก นะแต่บางทีเราต้องมองที่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่สร้างสรรค์แม้อาจจะสร้างเงินไม่ได้แต่มันได้สร้างแรงจูงใจให้กับคนหลายๆคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม
นอกจากนั้นล่ะครับมันไปเริ่มต้นเกมยังไงต่อครับ
ก็ต่อมาเราก็พัฒนาเกมบนโทรศัพท์มือถือนะต่อยอดไปเรื่อยก็จะมีเกมที่เป็นผลงานของบริษัทออกมามากกว่า30กว่าเกมนะแล้วสมัยก่อนเราทำส่งให้กับต่างประเทศ
อืม อ๋อ
ในประเทศไทยไม่เคยเห็นนะฮะเพราะว่าเราทำส่งให้กับต่างประเทศเป็นหลักเหตุที่ว่าเราส่งออกต่างประเทศก่อนเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าในประเทศไทยเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าเรามีปัญหาเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์เยอะมากยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้บางคนจะซื้อเกมมือถือเนี่ยก็ไปที่มาบุญครอง <laughs> คือคนทำเกมหัวใจสลายมากนะไปเดินมาบุญครองเจอเกมเรา3เกมร้อยนี่ฟังแล้วมันหัวใจสลายมากนะ เราก็เลยส่งขายต่างประเทศนะก็เป็นจังหวะพอดีครับที่ตอนนั้นอุตสาหกรรมเกมเริ่มมีการเปลี่ยนโครงสร้างจากเดิมที่เป็นลักษณะเรียกเกมออฟไลน์คือซื้อมาแล้วก็มาตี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 เล่นคนเดียวมีความสุขจบเป็นลักษณะเรียกเกมออนไลน์อันนี้ก็ไม่ได้แน่นอนเราก็เลยเริ่มมีไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาเกมบนออนไลน์ดีกว่าครั้งแรกสุดเนี่ยเราก็ไปคุยกับประเทศเกาหลีเลย เราอยากจะสร้างเกมออนไลน์ you เป็น partner ได้ไหมเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่มีใครช่วยเขาเองเนี่ยคุณพัฒนาเองเดียวใช้เวลา7ปีในการสร้างเกมเขาบอกเกาหลีก็จะสร้างได้107 ปีนะแย่สุด9ปีเรามองว่าเฮ้ย I ไม่ร่วมกับ you ละ I จะพัฒนาเองให้ได้เราใช้เวลาน้อยกว่า you ให้ได้เราใช้เวลา4ปีก่อนที่เขาบอกคาดการเอาไว้ในการสร้างเกมออนไลน์เป็นของไทยสำเร็จเริ่มสร้างเกมออนไลน์ที่เป็นของคนไทยซึ่งสมัยนั้นต้องเรียกว่าสร้างยากมากๆนะเพราะเกมออนไลน์เกมนึงในต่างประเทศเนี่ยต้องใช้ทุนถึง40ล้านบาทในการสร้าง
แล้วของบ้านเราใช้ทุนได้เท่าไหร่ครับ
เราคงไม่ถึง40ล้านเรามีตังค์ขนาดนั้นนะ <laughs> แต่เราก็ต้องสร้างก็เกือบ10ล้านเหมือนกัน
เออ
ก็ต้องเรียกว่าใช้ตัวเลขค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่แล้วก็เทคโนโลยีที่ยากที่สุดนะแล้วก็ใช้เวลาถึง4ปีเต็มๆนะ
นั่นคือเกม
ชื่อ Get into the Game Online
จุดเด่นของกิ๊กซึ่งเป็นเกมออนไลน์ที่คิดโดยฝีมือคนไทยเนี่ยมันแตกต่างจากเกมออนไลน์อื่นๆยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือเรื่องของการประมวลผลภาพปกติเกมส่วนนี้เป็น 3D ใช่ไหมฮะเกมเราเนี่ยใช้เทคโนโลยี 3D ผลิตขึ้นมาแต่ทำออกมาให้เกมกลายเป็น 2D ฉะนั้นข้อดีของมันคือภาพข้างหลังเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวได้ด้วยยกตัวอย่างเช่น
แล้วก็สวยด้วย
สวยด้วยยกตัวอย่างเช่นในฉากเราจะมีฉากหนึ่งเรียกฉากทุ่งทานตะวันปกติมันไม่ใช่แค่ว่าทุ่งนะทานตะวันเนี่ยมันจะพลิ้วตามแรงลมมันจะมีลมพัดแล้วมันก็จะโบกโบยตามแรงลมเลยฮะจะเนียนมากแล้วทานตะวันนี้ไม่ใช่แค่ดอกเดียวนะมีเป็นร้อยๆดอกอยู่ในฉากนั้นนะแล้วแต่ละดอกเนี่ยมีการพัดตามแรงลมไม่เหมือนกันด้วยตัวที่2เนี่ยเกมกิ๊กออนไลน์ฮะมันจะมีเวอร์ชันที่เล่นบนโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะแล้วสามารถจะ transfer ข้อมูลกันระหว่างโทรศัพท์มือถือกับบนเวอร์ชันที่เป็นเครื่อง PC จะเป็นเหมือนกับเป็นมินิเกม นะแต่ว่า
เกมเดียวกันด้วย
เป็น side story ของเกมดีกว่านะอย่างเช่นเราจะมีเกมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างสมมติตัวละครเราจะมีสัตว์เลี้ยงถูกไหมในเกม PC พอคุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่โตบนเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือคุณน่ะมันจะไปโตบนเวอร์ชันบน PC ด้วยซึ่งอันนี้เราไปดูต่างประเทศไม่มีใครทำเลยเราอยากจะสร้างจุดแตกต่างเพราะตอนนั้นอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้มองแค่ว่าทำเกมมาแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่เกมไทยคุณช่วย support ผมหน่อยนะอย่าทำเกมมาปุ๊บแล้วศักยภาพมันเทียบเท่าเกาหลีหรือต่างประเทศให้ได้ฉะนั้นเราจำเป็นต้องสร้างอะไรแบบที่เป็นจุดเด่นที่แบบว่าเฮ้ยต่างประเทศคุณไม่มีนะเกมเรามี
ได้ข่าวมาว่าล่าสุดพี่เป็นนายกสมาคมพัฒนาซอฟต์แวร์ไทยหรืออะไรสัก
สมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยฮะหรือว่า TGA
ในฐานะที่อยู่ในนายกสมาคมที่ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์มีการคุยกับเรื่องของรัฐบาลไหมครับว่าอยากให้เข้มงวดมากน้อยแค่ไหน
ครับ นี่แน่นอนคือส่วนหนึ่งนะถ้าเราดูประเทศนะที่มีการพัฒนาทางด้านของ IT อย่างเช่นที่อเมริกาญี่ปุ่นเราเห็นว่าเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องที่สำคัญมากแต่บ้านเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์เยอะมากการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีผลลบกับประเทศชาติอย่างไรอย่างแรกนะมันสอนให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่เข้าใจคุณค่าของทรัพย์สินทางปัญญาพอคุณค่ามันไม่เห็นเนี่ยการละเมิดสิทธิ์มีเนี่ยก็ทำให้ผู้ประกอบการนี้ไม่สามารถที่จะผลิตผลงานดีๆมาได้
อ่า
คนทำซอฟต์แวร์เกมอย่างผมทำซอฟต์แวร์เกมเกมมันขายไม่ได้แล้วก็เกมหน้าเราไม่ทำดีกว่าเราทำแล้วขาดทุนเราทำไม่ได้ตรงนี้ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมทางด้านของเกมเพลงหรือหนังภาพยนตร์นะฮะมันยังอุตสาหกรรมอย่างอื่นเยอะอย่างเช่นการร่วมทุนกับต่างประเทศผมเจอนะบริษัทข้ามชาติหลายประเทศเนี่ยอยากจะมาลงทุนในบ้านเราแต่พอมาเจอปัญหาบ้านเรามันเรื่องสูงเนี่ยเขาไม่อยากลงทุนเลยเพราะกลัวว่าเกิดเขาลงมาแล้วเขาเอาเทคโนโลยีมาปุ๊บประเทศไทยจะก๊อปปี้เทคโนโลยีมาขายฉะนั้นคือถ้าเกิดบ้านเราไม่พยายามฟื้นฟูเรื่องของลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาให้มันเป็นจุดเด่นในการขายเนี่ยเราจะไม่มีจุดแข็งที่จะไปแข่งขัน
อย่างพี่เพิ่มเคยคิดว่าอยากจะเป็นแบบบิลเกตอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ถ้าฝันก็คงอยากแหละครับแต่ในความเป็นจริงคงไม่ถึงขนาดนั้นเราไม่คิดว่าเราจะรวยเหมือนบิลเกตนะแต่ผมใฝ่ฝันที่จะสร้างเทคโนโลยีที่พลิกชีวิตโลกของมนุษยชาติได้เหมือนกับบิลเกต นะครับ
คิดไว้เหมือนกัน
คิดไว้เหมือนกันนะแล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะทำในอนาคตเนี่ยบางสิ่งก็เป็นสิ่งผมเชื่อนะว่ามันจะพลิกอย่างนั้นได้เหมือนกัน
ก็ต้องคอยติดตามกันแล้วกันครับว่านักซอฟต์แวร์ที่มีฝีมือของไทยคนนี้จะสามารถทำได้อย่างที่เขาพูดไว้หรือเปล่าในอนาคตนะครับแต่ที่แน่ๆในวันนี้ฮะเขาได้พัฒนาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากความคิดของเขาในเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็ทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในฐานะของซอฟต์แวร์ไทยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เพิ่มมากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ผมจะถามตัวเองเสมอนะว่าถ้าวันนี้ผมตายไปเนี่ยมันมีคนยังจำชื่อผมได้หรือเปล่า ถ้าผมไปทำงานเป็น engineer ทำไป 50-60 ปีผมเกษียณมามีเงินเลี้ยงตัวเองได้ตายไปปุ๊บวันนี้ที่คนจะจำผมได้หรือเปล่า แต่กับผมสร้างเกมอาจจะมีเกมที่มันดังผมตายไปอีก10 ปี100 ปีคนก็ยังพูดว่าโอ้เกมคนนี้ถูกสร้างโดยคนคนนี้
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเรื่องอย่างซอฟต์แวร์ซึ่งจุดต้นกำเนิดของมันนั้นไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่หลังจากที่มีคนไทยอย่างพี่เพิ่มบุญนั้นได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปบนงานที่เราเรียนจากชาวต่างชาติมาอีกทีเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นงานใหม่ที่เกิดขึ้น เป็นโปรแกรมใหม่ที่เกิดขึ้น และก็ได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติเสียอีกด้วยซ้ำครับดูอย่างที่ไอดอลของเราในวันนี้ได้ทำไว้เป็นตัวอย่างนะครับอย่าลืมที่จะใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปบนงานของคุณ คุณก็จะมีงานที่เจ๋งไม่แพ้คนอื่น ที่ไหนในโลกนี้อย่างแน่นอนครับหมดเวลาของรายการ THE IDOL คนบันดาลใจแล้วครับ เจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้า เวลา 5 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ อย่าลืมนะครับ เมืองไทยเมืองนักคิด สร้างสรรค์เศรษฐกิจด้วยพลังคิดของคนไทย ราตรีสวัสดิ์ครับ
อยากจะทำงานโฆษณาในเอเจนซี่โฆษณา เรากลัวจะทำได้ไม่ดี พอพี่เขากลับบ้านไปเงี้ยพี่ก็ปุ๊บเลยเข้าห้องเขาเลย เปิดดูทุกอย่างที่เขาเขียน
เลือ